ผมศิโรจน์พุทธาครับ อดีตปลัดอำเภอ หลายอำเภอนะฮะแล้วสุดท้ายก็จบลงที่ปลัดเทศบาล ดูเหมือนเหมือนสูงขึ้นหรือต่ำลงฮะ <laughs> แต่ในเมื่อ ตั้งแต่จำความได้นะ ก็เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับก็ถูกเป่าหูมาตลอด ว่าโตไปมึงจะต้อง เรียนให้เก่งๆแล้วเป็นเจ้าคนนายคน นี่คือสูตรสำเร็จของคนรุ่นผม ในชนบทจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วมันก็ฝังหัวมาตลอด แล้วก็เรียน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  เรียนมาก็ได้เลขตัวเดียวมาตลอด ก็คือได้เลขหนึ่งมาตลอด พอตอนสุดท้ายก็มีระบบเกรดก็ยังหนึ่งอยู่ <laughs> พอเรียนเป็นเกรดก็ยังหนึ่งอยู่นะ แต่เรียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สอบได้ที่หนึ่งมาตลอดพูดง่ายๆประเภทกาแม่น รู้ไม่ค่อยมาก นะครับแล้วก็มาเรียนต่อปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตที่มช.เรานี่เองซึ่งวันนี้เขามีทำบุญเดือนสิงห์แล้วผมก็ไม่ได้ไปผมมาที่นี่ดีกว่า ผมจบรัฐศาสตร์เชียงใหม่รุ่นเดียวกับผู้ว่าเชียงใหม่ปัจจุบันเนี่ยนะผู้ว่าจอยเนี่ยนะครับเพื่อนกัน ต่อจากนั้นก็ไปสอบเป็นปลัดอำเภอก็กาแม่นอีกแหละนะครับ สอบครั้งเดียวก็เป็นปลัดอำเภอไปลุยอยู่ภาคอีสานอยู่จังหวัดมหาสารคาม ของพี่ไหม นะ <laughs> อยู่สามปีกว่าก็ กันเชียงกลับมาบ้าน กลับมาอุตรดิตถ์แล้วก็ขึ้นมาอยู่แพร่แล้วก็มาเสียดุลการค้าที่แพร่ รอดเขาพลึงมาไม่รอดสักลาย <laughs> จะเคยพูดภาษาไทยกลางอยู่ดีๆเดี๋ยวนี้ต้องอู้กำเหมียงตลอดเลย นะ ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่ง ในอาชีพรับราชการสามสิบเจ็ดปี นะสามสิบเจ็ดปีของการรับราชการนั้นก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับก็ สำเร็จบ้าง แต่ถามว่ารวยได้ไหมเป็นข้าราชการนี่รวยได้ฮะไม่มีใครขวางกั้นหรอกใช่ไหมฮะผมเคยรวย ผมก็เคยจน แต่สรุปได้อย่างหนึ่งว่ารวยกับจนนี่ผมว่ารวยดีกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อรวยดีกว่าแต่การรับราชการนั้นถ้ารวยโดยไม่มีเหตุผล งานจะเข้า งานจะเข้า แม้แต่ไม่รวยเนี่ย หนี้หมดเร็วผิดปกติเนี่ย ก็งานเข้าเหมือนกันนะเดี๋ยวที่พวกตระกูลปอทั้งหลายนี่เข้าตรวจหมดนะไม่ไม่รู้นั่งอยู่นี่แต่ที่นั่งนั่งอยู่นี่นี่ผมผมคุ้นหน้าหลายคนนะเพราะสถานที่แห่งนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองนะครั้งแรกเนี่ยผมมาในนามเสื้ออีกสีหนึ่งฮะ เครือข่ายเหมือนกัน นะเครือข่ายเหมือนกัน วันนี้มาอีกครั้งหนึ่ง มาถูก นะมาถูก เอ่อ reset แล้วก็ฝังชิปความรู้ใหม่เข้าไปผมพร้อมๆกับพวกท่าน ผมได้รับการแนะนำจาก เอาไปไหนแล้วล่ะโอ้เป็นตากล้องวันนี้วานเป็นตากล้องหน่อยอัพเจริญนะอดีตประมงจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับวันนี้ก็มาด้วยกันนะครับ ถามว่า ผมเข้ามาในวงการนี้ได้ยังไง ที่เข้ามาในวงการนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการระเบิดมาจากข้างในเลย มาเกิดจากการที่นักขายคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกับภรรยาเนี่ยนะ มาตื้อ วันแล้ววันเล่าเนี่ยผมก็มองด้วยหางตาตลอด <laughs> ว่าแหม มาอีกแล้ว พูดพูดหยาบๆขออภัยนะไอ้พวกนี้ นะมาอีกแล้ว หัวบันไดไม่แห้งเลยนะครับก็มา เอาหรือจนในที่สุดเนี่ย ตอนนั้นผมยังอยู่ใน ราชการอยู่นะครับแล้วผมไม่เคยเชื่อเพราะผมไม่เคยมีความรู้ไม่เคยมีพื้นฐานไม่เคยมีแรงบันดาลใจที่จะทำธุรกิจเลยลูกชาวนาคนหนึ่งเนี่ยมันไม่เคยรู้จักธุรกิจหรอก อย่างดีที่สุดมันก็แค่ไปช่วยแม่ขายขนมจีน นะ แต่วันหนึ่งเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ย นะฮะ เพื่อนของภรรยาที่เอาผลิตภัณฑ์มามามา มาชวนมาชักชวนให้เข้าไปสู่ในองค์กรเนี่ยนะแล้วก็รักษาตัวของภรรยาผมด้วยเนื่องจากว่าเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูก นะกระดูกทับเส้นอะไรพวกนี้ทรมานมาก ก็ก็เลยอ่ะ ยังไงก็ลองดูมันจะได้กลับบ้านเร็วๆเพราะมันมานั่งตั้งสองชั่วโมงเลยมันไม่พูดเรื่องอะไรเลยพูดเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย <laughs> นะ ผมก็กำลังจะทำอย่างอื่นอยู่นะกำลังจะทำอย่างอื่นอยู่ก็รู้สึกรำคาญรำคาญก็เลยรับมาแล้วต่อจากนั้นมาเนี่ยผมก็ได้เข้ามาโดยที่ไม่ได้ระเบิดจากข้างในผมก็ศึกษา ผมก็คิดว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วมันก็เรื่องจริงนะเรารับราชการมาเกือบจะเกษียณอายุแล้วนี่ถามว่ามีเงินเก็บไหม ไม่มีอะฮะ สุดท้ายผมเงินเดือนรวมเงินประจำตำแหน่งเนี่ย นะฮะ ก็รับเดือนหนึ่งประมาณ แปดหมื่น แต่พอเกษียณปั๊บนี่มันลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกวันนี้ เอ่อรับเป็นตัวเลข passive เหมือนกันนะ passive เหมือนกันเดือนนึงก็ได้เดือนนึงรู้สึกเดี๋ยวนี้มีข่าวงอนแง่นงอนแง่นยังไงก็ไม่รู้นะชักชักใจสั่นชักใจไม่ค่อยดีเขาบอกว่าเงินเงินจะไม่มีจ่ายเงินเดือนข้าราชการแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไอ้นั่นก็คงเป็นข่าวเอ่อบลัฟกันไปนะครับแล้วผมก็มาศึกษาครับ มานั่งอ่านเพราะผมอยากรู้ว่า ถ้าผมไปทำจริงๆเนี่ยผมจะต้องทำยังไง กับระบบพวกนี้ผมก็ศึกษาอ่านหนังสือเยอะผมเป็นคนอ่านหนังสือเยอะนะครับเสร็จแล้วก็ ทำดูลองทำดูดูที่ว่าคนอย่างเราจะทำได้ไหม อย่างอื่นผมทำมาหมดแล้วนะฮะ ก็สองสามบริษัทก็ล้มลุกคลุกคลานแต่ผมไม่ได้ว่าระบบเขาไม่ดีนะผมไม่ได้ว่าผลิตภัณฑ์เขาไม่ดีนะแต่ผมเองต่างหากเลย ที่ไม่เหมาะสมกับเรื่อง ของจะให้คนอย่างผมหน้าตาอย่างเงี้ยไปขายครีม กันแดด ผลิตภัณฑ์เสริมความงามนี่ใครจะเชื่อผมอะ อย่างผมนี่ต้องขายปุ๋ยก็นั่นแหละ ใช่ไหม แล้วผมก็ศึกษาแล้วก็ลองทำดูครับก็โอเคมีมีบริษัทหนึ่งเหมือนกันที่ผมสามารถทำ ทำออกไปเป็นทีมแล้วก็ได้เงินมาเป็นแสนกว่านะครับแสนกว่าก็พออยู่ได้แล้วก็มีอีกวันหนึ่งเจ้าเดิมนี่แหละครับ เข้ามาเอามาแล้ว เอารูปเนี่ยอะไรแดงๆเนี่ยแดงๆขาวๆดำๆเนี่ยมาให้ดู นะครับ ผมถามว่าอะไรเขาบอกรูปวัว นะ เอ๊ะเอาวัวมาอีกแล้ว เพราะชีวิตประจำวันผมนี่มันหมดไปกับช้าง หมดไปกับสิงห์ พอพักหลังๆนี่ แพนด้ามาเอาไปอีก นะแพนด้ามาเอาตังค์จากกระเป๋าผมไปอีกผมก็ถามว่าแล้วอยากจะเอาวัวมาอีกเหรอ นะฮะก็ให้เขาเล่าให้ฟัง ก็ให้เกียรติกัน นะครับในในฐานะที่เขาคงจะเอาโอกาสดีๆมาให้ ความเชื่อแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนั้น เสร็จแล้วก็มาดูระบบใหม่โอ้นี่ผมเริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว นะครับนี่คือเห็นความแตกต่างจากทั้งระบบ นะที่เราฟังมาทั้งหมดเนี่ยเราเห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องการขาย แต่นี่เป็นเรื่องการให้เป็นเรื่องการให้โอกาสเป็นเรื่องการ ชักชวนมา ทำให้เกิด สังคมของผู้บริโภค ที่ จะเกิดผลดีอยู่สามเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมต้องทำ เรื่องที่หนึ่ง moomall เท่าที่ฟังมายังไม่ลึกละเอียดอะไรเท่าไหร่เนี่ยผมก็ทราบว่าหนึ่ง มันดีกับตัวเรา แน่นอนทุกคนก็ต้องคิดถึงตัวเองไว้ก่อนถ้ามันดีกับตัวเราแล้วเนี่ย เราจะเก็บไว้คนเดียวเหรอครับ ประการที่สองผมต้องเอาเรื่องดีๆอย่างนี้ไปเผื่อแผ่แชร์และแบ่งปัน ให้กับคนที่ผมรัก ญาติพี่น้องทั้งหลาย จะต้องได้รู้ต่อไปนี่เราจะคุยกันเรื่อง moomall เป็นชีวิตประจำวัน ดีกว่าตื่นเช้าขึ้นมางมโทรศัพท์เปิดกริ้งออกมาเจอแต่ดอกนะ ดอกเบี้ยกับดอกไม้อีกพันกว่าดอก ไม่รู้จะเอามาทำไมนักหนาดอกไม้นะครับต่อไปต้องใช้พวกนี้ให้เป็นประโยชน์นี่ดีกับคนดีกับคนใกล้ตัว และประการที่สาม มันดีกับ เศรษฐกิจสังคมโดยรวมของประเทศเราจริงไหม เมื่อทุกคนมีรายได้มีรายได้ขึ้นมาอีกทางหนึ่งหรือคนที่มีรายได้แล้วจะเอาไปใช้หนี้ใช้สินสภาพหนี้สินของคนเมืองไทยเราเนี่ยมันก็จะได้เบาบางลงไปจนในที่สุดมันอาจจะไม่มีละนะครับด้วยระบบของมันด้วยระบบของมันด้วยความมหัศจรรย์ของระบบพลังทวีคูณ ด้วยความ แข็งแรง ด้วยความแข็งแรงของ ของอะไรฮะของเครือข่าย ของความเป็นผู้ให้ของความที่มีเป้าหมายร่วมกันช่วยเหลือกัน นะครับใครเป็นใครเป็นระดับสูงก็ดูแลช่วยเหลือกันเป็นระดับเป็นชั้นๆไป นี่คือข้อดีข้อดีของmoomallที่ทำให้ผมตัดสินใจที่จะมาในวันนี้นะครับถึงแม้ว่า มันเป็นก้าวแรกๆเท่านั้นเองแต่ เพียงผมทำรายแรกเท่านั้นครับ กลิ้งมาเนี่ย เท่าไหร่นะสองร้อยกว่าบาทผมก็ดีใจแล้วเพราะมันทำให้ยอดเงิน ที่มีอยู่ในบัญชีใช่ไหมฮะจากหกสิบกว่าบาทเนี่ยขึ้นเป็นสองร้อยแปดสิบกว่าบาทเนี่ยนะสบายใจไหมฮะ ครับ เพราะฉะนั้นโอกาสอย่างนี้เนี่ยเราต้องพาตัวเอง แล้วต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงลืมเรื่องเก่าๆให้หมด ใครคิดเรื่องเก่าๆก็ย่อมได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆเก่าๆแง่ๆเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องเปลี่ยนแปลงครับและกำหนดสองเรื่องให้ตัวเองให้ได้ นั่นคือหนึ่งทิศทาง ทิศทางต้องเป๊ะนะครับต้องกำหนดทิศทาง ไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ เป้าหมายต้องใหญ่พอที่จะเสี่ยงที่จะวิ่งชน และอันที่สองความเร็ว อย่าเร็วโดยไม่มีทิศทาง และ มีทิศทางแต่ก็ยืนมองอยู่ห่างๆโดยไม่ใช้ความเร็วอะไรเออระเหยไปเรื่อยๆความสำเร็จก็ไม่มีทางเข้ามาทักทายกับชีวิตเราแน่นอนครับผมเชิญชวนทุกท่านและขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเป็นพี่น้องmoomallด้วยกันไม่ว่าสายงานไหนครับ ทุกคนร่ำรวยจากmoomallนะครับ